เงี้ยคือเขาชักอยู่นะแต่ว่ามันแค่ไม่ขยับเพราะเราอาจจะนึกว่าชักมันต้องแบบ
ครับ อืม อ่าอ่าอ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
กระตุกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะมันไม่ใช่
ครับ
คือเหม่อตาลอยหรือบางทีก็แบบตากระพริบปิ๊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 บอันนี้ก็คือรูปแบบการชัก
อ่า ซึ่ง
อ่า
การปฏิกิริยาอย่างเงี้ยเราปล่อยเฉยๆได้ไหมหรือว่าจริงๆต้องรีบให้ยากันชักเลย
ต้องต้องต้องก็ต้องนับจำนวนถ่ายวิดีโอให้คุณหมอดูอะไรเงี้ยแหละค่ะว่าคืออะไรที่ไม่แน่ใจเนี่ยถ่ายรูปไว้ก่อนถ่ายวิดีโอไว้ก่อนที่ช่วงเนี้ยจริงๆตอนนั้นลูกนกเนี่ยเราไม่พัฒนาวิอะไรเขาเรียกนะพวกมือถือมันไม่ได้ใกล้ตัวแต่ตอนนี้จริงๆคืออะไรปุ๊บถ่าย
ครับ อ่า เออ อ๋อ
ไม่แน่ใจถ่ายคลิปให้คุณหมอดูมันดีสุดที่ให้คุณหมอเห็นว่ามันคือแบบไหนบางทีอธิบายมันอธิบายยากค่ะ
โอเค ครับ ครับ ที่ต้องทำพวกนี้เพราะว่าถ้าเราปล่อยไปเรื่อยๆคือการชักเนี่ยมันเหมือนกับไฟฟ้าช็อตวงจรในสมอง
ใช
ถ้าเราปล่อยให้มันเกิดไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำลายส่วนอื่นไปเรื่อยๆ
่ ใช่ค่ะ
คุณนกก็เลยอาจจะต้องแบบเฝ้าระวังตลอดเวลา
ใช่ ซึ่งของนกเนี่ยลูกลูกน่าจะ
อ่า
damage ไปเยอะมาก เพราะว่าทุกครั้งที่ชักแล้วเราก็ต้องกว่าจะยาจะปรับให้มันลงตัวกว่ามันจะคุมได้เนี่ยอาการมันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆวันละหลายหลายรอบ
อ่า อืม ครับ